No, don't leave me.
เจเจมาเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะ เจเจเลือกที่จะมาเป็นทัวร์กับ ทางเพจของเชียงใหม่ทัวร์ออนไลน์นะคะ เป็นแพ็กเกจทัวร์2 วัน 1 คืน เดี๋ยวมาดูกันว่า เจ่เจ๊ได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เฮ้ยเจ่เจ๊ก้อยนะคะ เจ่เจ๊แวะซื้อดอกมะลิเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมขึ้นไปไหว้หลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำนะ จุดที่เจ่เจ๊มาแวะซื้อนะคะ คือที่ลานจอดรถปู่แสะแม่แสะนะคะ เลยทางขึ้นวัดมานิดเดียวนะคะ มาแวะซื้อที่นี่นะ เพราะที่นี่เป็นร้านค้าของชุมชนตำบลแม่เหียนะคะ อุดหนุนคนในชุมชนดีกว่านะคะ เพราะด้านบนเนี่ยจะไม่มีดอกมะลิจำหน่ายแล้ว เรากำลังขึ้นเขาไปไหว้หลวงพ่อทันใจกันนะจ๊ะ มาเชียงใหม่ใช่ไหมคะ ถ้าไม่มาถ่ายรูปกับดอกไม้ ถือว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่ยิ่งฤดูหนาวอย่างนี้แล้วนะ วันนี้แวะสวนแรกก่อนนะคะ สวนเก๊กฮวยยายหอมนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ดอกเก๊กฮวยจะสวยไหม สวนนี้นะคะ 50 บาท แถมน้ำเก๊กฮวย 1 ขวด น้ำเก๊กฮวยเข้มข้นมากอะ ไม่หวานมากด้วย เดี๋ยวพี่ซ้อมสิ
ได้เลยครับ นี่จะเป็นเชือก แล้วเรา
ที่นี่มีพ็อปเพียบเลย
เอาข้างหลัง
ห้อยเหมือนเป้ใช่ไหม
ครับ
อันไหนลอง
เป้ปกติ
ประมาณนี้ใช่ป่ะ
ก็หมุนสะพายหลังเป้ธรรมดา โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
มันพันกัน
<laughs> เอ้ย ระหว่างทางจะไปม่อนแจ่มใช่ไหมคะ เจเจรู้สึกว่าฉันอยากกินกาแฟ ก็เลยถามคนนำเที่ยว เขาพามาร้านนี้เลยจ้า ศาลากาแฟ ร้านนี้สวยนะ บรรยากาศแบบกว้างแล้วต้นไม้เยอะมาก ร่มรื่น กาแฟรสชาติเข้มข้นด้วยแอบบอก
เดี๋ยวเราจะไปม่อนแจ่มกันเลยนะคะ
อ๋อ ไปม่อนแจ่มใช่ไหม
ไปนี้นะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
แต่ร้านนี้โอเคมากเลยอ่ะ ชอบ
ชอบใช่ไหมที่
คือต้นไม้เยอะแล้วมันเย็นเนาะ
ค่ะ
ยิ่งอากาศเชียงใหม่ตอนนี้ยิ่งสุดยอดด้วย
กาแฟอร่อยไหมคะ
กาแฟโอเคค่ะ เข้มข้นใช้ได้เลย
ดีใจจังเลยที่ชอบ
ใช่ เราเลือกใช้บริการทัวร์เนี่ย มันก็มีข้อดีคือทำให้เราเหนื่อยน้อยลง ทำให้เราสบาย เราอยากไปไหนเราก็ไป ยิ่งถ้าเป็นทัวร์ที่เราสามารถปรับได้ยืดหยุ่นได้มันยิ่งโอเคนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งทรมาน หรือไม่ต้องมานั่งกังวลกับการหลงทางค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปที่พักนะคะ ตามมาค่ะ
เจเจมาถึงม่อนแจ่มแล้วนะคะ แล้วเจเจก็เลือกพักที่ม่อนล้านนานะ วิวก็อย่างที่เห็นนี้เลย ราคา 1 โดมนะคะ พัก 3 ท่าน 2,300 บาท โอเค เลิศ สวยมาก เสียงดังเสียงดัง สวยมากเธอ สวยมาก คืนนี้ อ้าวมันไม่ขึ้นอ่ะ นี่ เรามาม่อนแจ่มนะ ถ้าเราไม่กินหมูกระทะ มันจะมาไม่ถึงม่อนแจ่มนะจ๊ะ อรุณสวัสดิ์ โอ้โห เช้านี้นะจ๊ะ ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้น ที่ระเบียงเต็นท์แล้วก็ได้กินข้าวต้มร้อนๆ ฟินฟินฟิน เก็บของกลับบ้านค่ะ ที่หมู่บ้านม้งนะเขาเป็นวันขึ้นปีใหม่ของเขา เขามีงานเทศกาลประเพณีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไงบ้าง ที่เจเจชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเวลาที่เราปรับแผนเนี่ย เรากลับไปได้เจอสถานที่ซึ่งแบบ เฮ้ย มันเหนือการคาดหมายที่เราคาดไว้อะมันโอเคเลยอะนี่แล้วเจเจก็เจอน้องการดานะคะ เจ้าของม่อนล้านนาโฮมสเตย์รีสอร์ทที่เจเจไปพักมางานม้งเหมือนกันปีใหม่แล้วหนูมาทำอะไรบ้าง เป็นตัวแทนเปล่า มาทำอะไรบ้าง ยิ้มมาแข่งอ่ะโอ้ยดูต่างหูสิคะ ดูต่างหูน้องอิจฉาน่ารักกระโปรงสวยอยากได้อ่ะ สวยทุกคนเลยอ่ะ ทำกันเองเหรอกระโปรงอ่ะ อยากบอกว่ากระโปรงสวยมากอ่ะอยากได้ทำไงอ่ะ เจเจมาเที่ยวที่ฮิโนกิที่เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวถามน้องดีกว่าว่าเอ๊ะฮิโนกิที่เชียงใหม่นี่มันคือยังไงนะคะ
ที่นี่นะคะจะจำลองมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
อ๋อ
ทั้งอาคารปราสาทนะคะ ปราสาทจะสร้างมาจากไม้หอมฮิโนกิที่นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเสาโทริอินะคะ
อืม
จะเป็นตรงนี้จะมี 88 ต้น รวมกับต้นใหญ่จะเป็น 89 นะคะ เพิ่มความมงคลให้กับที่นี่ แล้วก็จะมีสระนะคะ
อืม
เป็นรูปเลข 8 นะคะ เพื่อความมงคลค่ะ และตรงนี้จะเป็นโคมนะคะ
อืม อืม
เรียกว่าโคมฟูเหมินนะคะ
อืม แสดงว่าใครมาเนี่ยควรจะมาไหนควรไปยืนอธิษฐานตรงไหน
ใช่ ยืนตรงใต้โคมนะคะ จะมีรูปมังกรแกะสลักนะคะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วให้ยืนตรงนี้อธิษฐาน
ใช่ค่ะ
อ๋อ อธิษฐานอะไรก็ได้มันจะโชคดี
ใช่ค่ะ
อืม เจเจกำลังเดินเข้าไปนะคะ เสานี้เนี่ย เวลาเดินเข้าไปแล้ว ห้ามเดินย้อนกลับมาต้องเดินไปเรื่อยๆนะคะ เป็นความเชื่อของชาวญี่ปุ่นไป สรุปนะคะทริป 2 วัน 1 คืนที่เจ่เจ๊ไปกับเชียงใหม่ทัวร์ออนไลน์นะคะประทับใจมากคนนำทัวร์ก็น่ารักนะคะ สามารถให้เจ่เจ๊เนี่ยปรับและยืดหยุ่นได้ตลอดเวลา แล้วก็ไปแบบสบายๆ ไม่ต้องกลัวหลงทาง happy ค่ะ บางทีการใช้บริการทัวร์เนี่ยมันก็ให้ความสะดวกสบายเรามากกว่าการที่เราจะไปท่องเที่ยวเองนะคะ